สาวๆ คนไหนนะคะที่อยู่สาย anti aging นะคะก็คือหาวิธีหาตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยสวยไม่แก่แล้วก็สุขภาพดีไปนานๆ หรือว่าตลอดไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้จักตัว NAD เนี่ยคือหมอจะแบบว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากนะคะเพราะว่าตอนนี้ในทาง anti aging นะคะตัว NAD เนี่ยนับเป็น gold standard ได้เลยนะคะก็คือต้องใช้ตัว NAD เป็นตัวช่วยเลย แล้ว NAD มันคืออะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น cofactor ในการ support การสร้างพลังงานของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราเลยนะคะ ตัว NAD เขาจะช่วยซ่อมแซมยีนแล้วก็ DNA นะคะ ซ่อมแซมเซลล์ของเรานะคะ ไม่ให้เซลล์ของเราเนี่ยแก่ไม่ให้เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อม แล้วก็อย่างที่2เนาะก็คือจะช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะ เพิ่มความจำเพิ่มโฟกัส ปกป้องเซลล์สมองนะคะ ลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ ด้านที่3เนี่ยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะคะเขาจะคอยปรับสมดุลภูมิคุ้มกันนะคะทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีพลังงาน เขาก็จะออกไปต่อสู้กับเชื้อโรคได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ลดโอกาสเสี่ยงการเกิดอาการภูมิแพ้ชนิดต่างๆด้วยนะคะ นอกจากนั้นตัว NAD ยังช่วยเรื่องเซลล์ผิวด้วย สาวๆ คนไหนที่อยากมีผิวที่เปล่งปลั่งนะคะ มีเลือดฝาดนะคะ ตัว NAD ก็ช่วยเหมือนกัน ทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีพลังงานในการที่จะไปสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวของเราเรียบเนียนนะคะ แล้วก็สามารถลดริ้วรอยแล้วก็ความแก่กว่าวัยได้ คือพูดง่ายๆตัว NAD เนี่ยก็คือคล้ายๆยาผีบอก ก็คือทำไมมันช่วยทุกส่วนเลยล่ะหมอ เพราะว่าเขาไปช่วยเกี่ยวกับลดโรคเสื่อมด้วยนะคะ ลดโอกาสเสี่ยงและอาการของการเป็นพวกเบาหวานไขมันความดันโลหิต การที่เราเนี่ยไปบำรุงถึงจุดที่เล็กที่สุดของร่างกายก็คือเซลล์ ร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์นะคะ เป็นล้านล้านเซลล์นะคะ แต่ละเซลล์ทำหน้าที่ต่างกันตามแต่อวัยวะ แล้วตัว NAD เข้าไป support การสร้างพลังงานของเซลล์ เท่ากับว่าก็เหมือนช่วยทั้งร่างเลยนะคะ แต่เวลาที่เราใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะไปเห็นในจุดที่เซลล์มีปริมาณเยอะและใช้พลังงานเยอะ เช่นสมองหรือว่าหัวใจก่อนนะคะ ตัว NAD ถ้าเกิดว่าเราใช้ครั้งแรกเนี่ย เราจะรู้สึกคืนนั้นเนี่ยเราจะหลับลึกหลับสบายเหมือนสมองเราได้แบบพักผ่อนได้แบบรับการฟื้นฟูแล้วก็มีพลังงานอย่างแท้จริงนะคะ ตื่นมาอีกวันนึงเนี่ยจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงนะคะ ลดอาการสมองล้าแล้วก็อาการเพลียระหว่างวันได้นะคะ แล้วก็เพื่อพอที่เราใช้ครบคอร์สเนี่ยจะช่วยนะคะ กระตุ้นยีนอายุยืนนะคะ แล้วก็ลดความเสื่อมของโครโมโซมนะคะ คือมีงานวิจัยรองรับเลยนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเสื่อมได้เช่นเดียวกัน ตัว NAD เนี่ยจริงๆ NAD เนี่ยร่างกายเรามีอยู่แล้ว แค่ลดลงตามอายุนะคะ มีผลสำรวจแล้วก็งานวิจัยพบว่าเมื่อเราอายุถึง 40 ปี ระดับของ NAD จะลดลงมากกว่า 50% แต่ถ้าเกิดบางคนนะคะมีความเครียดทำงานหนักพักผ่อนไม่พอนะคะ ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่ระดับ NAD อาจจะลดลงไปมากกว่านั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเราสังเกตกันไหมคะ ตอนที่เราเด็กๆ เราไม่แก่ไม่ป่วยนะคะ แล้วเราก็กระฉับกระเฉงรู้สึกมีแรงมีพลัง ตอนนั้นเนี่ย NAD อ่ะก็คืออยู่ในเลเวลที่สูงมาก แล้วก็ลดลงตามอายุมาเรื่อยๆ แต่พอเราแก่อายุสักประมาณแบบ 50 60 ไม่ต้อง 50 60 30 40 ก็บางทีก็เหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าระดับ NAD เนี่ยมันลดลง พอมันลดลงนะคะทำให้เซลล์สร้างพลังงานได้ลดลง พอมันลดลงเป็นเวลานานทำให้เซลล์เสื่อมเซลล์แก่นะคะ แล้วก็รู้สึกไม่มีแรงห่อเหี่ยว พอเราไปปุ๊บใส่ตัว NAD เข้าไปนะคะทำให้เซลล์เรามีพลังงานกลับขึ้นมา เซลล์จากที่ทำงานผิดปกติไม่มีแรงทำงาน ก็จะกลับมากระฉับกระเฉงแล้วก็ทำงานของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นสาเหตุนะคะที่ NAD ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้อย่างสมบูรณ์ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดี ถ้าเกิดเป็นเซลล์สมองนะคะ เราก็จะคิดได้อย่างดีนะคะ เพิ่มโฟกัส เพิ่มความจำเป็นเซลล์หัวใจหัวใจแล้วก็ทำงาน pumping นะคะ บีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นเซลล์ผิว ผิวของเราก็มีเลือดฝาดนะคะ สร้างคอลลาเจนได้ดีนะคะ แล้วก็เซลล์ผิวก็แข็งแรงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเสริม NAD จะไปทุกเซลล์ในร่างกายเลยนะคะ แนะนำนะคะตัว NAD เนี่ยเราจะต้องไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิก เพราะว่า NAD รูปแบบกินเนี่ยไม่เห็นผลจะต้องเป็นรูปแบบที่ทำกับคลินิกเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากมี NAD สูงๆในร่างกายนะคะ ถ้าเกิดอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยเนี่ยจะชื่อว่า NMN นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีในไทยนะคะ แต่ต่างประเทศเนี่ยฮิตมากๆเลย ลองหามาเป็นตัวช่วยดูนะคะ NAD นะคะ NMN Gold Standard ของ Anti Aging ค่ะ